ค่ะ ขอบคุณนะคะ พ่อแม่พี่น้อง บ้านการเรืองมันบ่แม่
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เออพ่อแม่พี่น้องบ้านการเรืออร่อย
ได้บอได้ไป
เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าด้านนี้นะคะกับผลิตภัณฑ์ศรีจันทร์ วันนี้จะอยากจะได้ในส่วนของครีมนะคะวันนี้มีหลากหลาย
เออขอบคุณ
ค่ะ
สูตร
ขอบคุณครับไม่ได้รับไม่ได้นอนเลยเราแม่เนาะ
อยากผิวขาวกระจ่างใสนะคะแนะนำให้สีของเราดูแล
อีเมียว่างันมาบอกว่าเบิ้งสามปีแล้วสันนี้เราไม่ได้นอนบ่สันเนี่ยเบิ้งเข้าขักเข้าเนี่ย
สามซองร้อยเท่านั้นนะจ๊ะ
ผู้สาวเว้ยขนมติดเฉียว
สวัสดีนะคะ
ครับ
ค่ะแวะเวียนมาได้นะคะใครสนใจผลิตภัณฑ์บอสแคร์นะคะ
ได้จ้าได้จ้า
เดินมาที่บูธได้เลยแฟนบอยได้นี่
ผลิตภัณฑ์ศรีจันทร์คุณแม่เข้ามาดูก่อน
ให้น้องทายเลย
บ้านแฟนบอยได้เนี่ย
ได้
มัน
สามซองร้อยเท่านั้นนะคะ
แม่ก็ได้แม่
สามซองร้อยนะคะผิวขาวผิวหน้าขาวกระจ่างใสนะคะแนะนำเป็นเซรั่มรสอันนี้เลย
คันนิ่งคันนิ่ง
ราคาถูกกว่าข้างนอกอย่างแท้แน่นอนนะคะ
ครับขอบคุณครับได้ครับ
ต้องเอาบาทที่สามซอง
จ้าพอกัน
แม่ครับ
ร้อย
นะเวทีจ้าแม่
นะคะเซรั่มสิวจาก
แม่สวัสดีจ้า
อะไรจ้าแม่
ศรีจันทร์นะคะ
แม่ซองอะไรซองอีก
ที่อยู่คู่ควรกับยาวนานนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ศรีจันทร์อยากจะได้ในส่วนของครีมนะคะหรือว่าจะเป็นกันแดดเซ
แม่อยู่ฟังพี่เด้อบอแค่ผลิตภัณฑ์บอแค่ยังมาหา
นะคะ
จ้า
มีหลากหลายสูตรเลยผิวขาวกระจ่างใสแนะนำกล่องสีเหลืองนะ
ลูกอยู่พี่เด้อแม่เด้อ ยังมาถ่ายรูปเล่นกันได้นะครับ
บัตรสี่สิบบาทถ้าจับได้เป็นชื่อนี่มีรางวัลอะไรบ้างคะ
คะ หรือใครที่บอกว่า อาอยากสีลด
นวดปลาหมึก
โอ้ยเจ้าว่าเถอะ
ริ้วรอยนะคะแนะนำเป็นกล่องสีแดงนะคะท่านนี้
ครับ ได้อยู่ครับแม่
วันนี้พบกับพี่แอนอรดีด้วยนะคะแขกรับเชิญของเฮามื้อนี้
เลย ก่อนที่จะ ชมคอนเสิร์ตหมอลำใจเกินร้อยนะคะมือนี้
ก่อน
เขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์นะคะนี่เดนี่เดตัวอย่างได้มาแล้วนี่เอาไปหย่อนลงได้เลยนะคะบูธ
สวัสดีจ้า
เอ็ม ร้อยห้าสิบรอให้บริการอยู่ด้านโน้นนะคะผู้ใดอยากได้ทองคำกลับบ้านผู้ใดอยากใส่เงี้ยเงี้ยนะคะเอาไปหยอดยางไปหาบูธ เอ็ม ร้อยห้าสิบไปเลยนะจ๊ะ หรือว่าผู้ใดบ่มีฝามานำบูธ เอ็ม ร้อยห้าสิบมีจำหน่ายนะคะขวดละสิบบาทเท่านั้นค่ะ
ขอบคุณ
อยากได้ทอง
ท่องว่าได้ดอกอาจจะใช่ครับคนนี้เอาไว้แล้วมันนี่
แม่ซื้อไปเลยหนึ่งร้อย ซื้อไปเลยลอยฟ้าได้แท้มือเนี่ย ไม่จำกัดถือจากฟ้าก็ได้ลอยฟ้าก็ได้พันฟ้าก็ได้แห่งซื้อหลายแห่งมีสิทธิ์หลายนะคะ
ขอบคุณครับมาวันนี้เรา
มีฝาหรือว่าไม่มีฝาแม่ก็เดินไปซื้อที่บูธได้เลย
ยับมาข้างในพี่แม่ไฟมันจะแจ้ง
ค่ะ บูธเลยค่ะเดินไปที่บูธเอ็มร้อยเลยแม่
แม่เป็นเซรั่ม
ขอบคุณค่ะ
เซรั่มลดริ้วรอยแม่ ริ้วรอยแม่ข้างนอกสัก
อีกอย่างน้อยห้องก็เก็บแล้ว
ข้างข้างนอกซองละสามสิบเก้าบาท
อ่า
เดี๋ยวตรงนี้ก็จะ
เพราะ
ข้างในสามซอง
ว่าง
สถานที่กว้างขวาง
ร้อย
กว้างขวางมากเลยวันนี้
ใช่ เยอะไม่ได้เหลือเยอะนะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เขามาหอดสถานลานเพื่อนเรียบร้อยนะครับ
ฟาดขั้นเต็มมองนี้คือสิโอ้เครื่องไป
อ่า
หลายโพดเว้ย
ไปเบิ่งไม่ใช่คือโอเวอร์แอคชั่นคอมโบแท้
ที่พ่อเหยียบ
ผมว่า
ใจป้อมอีกแล้ว
ผมว่าชั้นดีลีลานนี่
โปรโมชั่นดีขนาดเลยลานศาสตร์นี่
สวัสดีจ้า
ถ้าพ่อเราศาสตร์ไว้ให้เฮาแถมแล้วเนาะบ่ได้แถมแล้วรวยแล้ว
พี่น้องครับมีศาสตร์น้ำมันแล้วก็
จ้า
ถ้าศาสตร์ภาพพื้นใหญ่นี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
ใหญ่บ่นี่อุ้ยบ่เป็นแต่ใหญ่ปะนะบวชบอดแค่นะครับพี่น้องครับแล้วก็ครีมสีจันทร์แล้วก็
ครีมสีจันทร์ผลิตภัณฑ์ผิว
เอ็มร้อยห้าสิบ
เวทีทำการแสดงของหมอลำร่วม
หน้าผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้า
ฮะ
สมัย
ครีมเจลนะคะวันนี้มีจำหน่ายให้กับทุกๆท่านนะคะซื้อมาถือเงินมาร้อยเดียวได้สี่หลอด
ร้อยครับศิลปินเก่งจากการสยามมหาสารคาม เอกลักษณ์วัฒนธรรมลำเรื่องประกอบทำนองขอนแก่น
โอ้ ใส่ลงไป
เริ่มเพิ่มไป
ด้วยการนำทีมของพระเอกหมอลำใจเกินร้อยครับพระเอกบอยศิริชัยพร้อมกับศิลปินเมืองขอนแก่นน้องแอนอรดีวันนี้ได้มีโอกาสนำผลงานการนักขับของความสุขให้พี่น้องในเขตพี่น้องศรีสะเกษพี่น้องหมอลำใจเกินร้อยครับ
แมน ขอบคุณคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะใครที่สนใจผลิตภัณฑ์บอสแคนหรือที่ปักหมุดได้เลย
ตำนานยิ่งใหญ่คอนเสิร์ตหมอลำใจเกินร้อยการกุศลครับ คอนเสิร์ตตุ่มหักตุ่มแห้ง
ยังมีจำหน่ายตลอดนะคะส่วนเซตบล็อกทุกคนขามันมีจำกัดนะมีจำนวนจำกัดใครที่สนใจ
ห่วงแห้งสืบสานนะครับขอบคุณคณะผู้จัด ทุกทุกท่านเลยนะครับจัดโดยหนุ่มสาวบ้านการเหลือง
มีแค่หนึ่งพันร้อยชิ้นเท่านั้นหนึ่งพันห้าร้อยกล่องเท่านั้นนะคะหนึ่ง
ให้ความเมตตากับหมอลำใจเกินร้อยครับได้มีโอกาส
หนึ่งกล่องราคาหนึ่งสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทหนึ่งกล่องราคาหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ได้มาเป็นส่วนงานยิ่งใหญ่เป็นสะพานบุญภาพพี่น้องครับบุญเนาะนะครับเป็นคอนเสิร์ต
ซื้อสองกล่องขึ้นไปเหลือกล่องละพันสองร้อย
การกุศลพี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋ว